ฉลองครบรอบ หนึ่ง ปี ร้าน Perfume Fragrance Bar and Aromatic Cuisine
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิราดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ศูนย์การค้าเอสทองหล่อค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานฉลองครบรอบ หนึ่ง ปีของร้านนี้ค่ะ Perfume Fragrance Bar and Aromatic Cuisine ค่ะ งานนี้นะคะจะมีอะไรพิเศษ แล้วก็ภายในร้านเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจไปติดตามด้านในกันค่ะ
ร้าน Perfume Fragrance Bar and Aromatic Cuisine จัดงานครบรอบ หนึ่ง ปี โดยเป็นการรวมตัวกันของเพื่อนซี้จากความชื่นชอบในศิลปะการทำอาหาร และแรงบันดาลใจที่ต้องการจะสร้างปรากฏการณ์และความแตกต่างอีกขั้นหนึ่ง ของการใช้กลิ่นในการรังสรรค์อาหารและเครื่องดื่ม จนกลายมาเป็นที่มาของร้านอาหารเก๋ๆในศูนย์การค้าเอสทองหล่อค่ะ
ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับคุณตั้มแล้วก็คุณอลินค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ สวัสดีครับ
ที่ร้านเนี่ยเห็นบอกว่ามีความพิเศษแต่อยากรู้ว่ามีอะไรที่แบบโดดเด่นไม่เหมือนกับร้านอื่น แล้วก็หลังจากที่เปิดมา หนึ่ง ปีเนี่ยมีความ exclusive อะไรมากที่แบบเพิ่มมากขึ้นมั้งคะ
ครับผมสำหรับทางร้าน Perfume Fragrance Bar and Aromatic Cuisine นะครับ ก็จะเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มที่ให้ความสำคัญกับกลิ่น และความสนุกของการกินและการดื่ม เพราะฉะนั้นอาหารและเครื่องดื่มของเรานะครับ จะมีอ่าแง่คิดเราก็จะมีการดัดแปลงใช้วิทยาศาสตร์เล็กน้อย ใช้ mood tone จากแฟชั่น industry จากอา องค์กรพวกธุรกิจน้ำหอมเข้ามาสร้างภาพลักษณ์และความสนุกที่แตกต่าง
ครับก็หลังจากที่เกิดมาหนึ่งปีแล้วนะครับ เราก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าคนชอบอะไร มีเทคนิคอะไรอย่างอื่นบ้างกับการทำอาหารเครื่องดื่มให้มันน่าสนใจมากขึ้น ทีนี้เราก็เอามาดัดแปลงเพิ่มเมนู จะมีเมนู สี่ ตัวที่จะประกาศในวันนี้ แต่ละเมนูก็จะมีลูกเล่นแตกต่างกันออกไป มีแรงบันดาลใจแตกต่างกันออกไป ก็เหมือนกับค็อกเทลทุกตัวของ Perfume ทุกตัวมี story หมดนะครับ แล้วก็จะมีโปรเจกต์ใหม่ ๆ ที่เราจะเปิดตัวในวันนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นเอ่อเรื่องของ merchandising เรื่องของสาขาที่ สอง ที่กำลังจะมา แล้วก็เรื่องของเอ่อ cooking class ที่ทาง beverage designer ของเรากับเชฟอิกบันบริบูรณ์จะเริ่มต้นอยู่นะครับ ก็ขอให้ติดตามกันได้ครับ
ภายในงานยังได้มีการเสิร์ฟสี่เครื่องดื่มล้ำจินตนาการที่ Beverage Designer และหุ้นส่วนของร้านคุณณัฐกรแจ้งเร็ว รวมทั้งเมนูที่มีลูกเล่นสนุกๆ โดยมีเครื่องดื่มชื่อสะดุดหูทั้งค็อกเทลและม็อกเทล รสชาติเยี่ยมให้เลือกอีกมากมายค่ะ
มาร่วมสัมผัสความแปลกใหม่ของร้านอาหารร้านนี้กันได้แล้วนะคะ อย่าลืมค่ะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการ iSociety นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลาค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel ดอท คอม และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช isociety ทรี ดี ค่ะ